เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat เอาสวัสดีนะจ้าพ่อผมท่านชายแต่จะในช่วงเข้าครัวกันจ้ะอย่าลืมก่อนจะไปชมคลิปง่ายๆสั้นๆกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งมุ้งเมงฟุ้งฟิงสักนิดหนึ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and Travel นะวัยรุ่นทุกคนวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นทั่วโลกกดได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเสนอเมนู นี่เขาเรียกว่า ไข่ครกกันเด็กๆคุณเคยมากนี่ วัตถุดิบไม่มีแล้วมากนี่แค่ไข่นกกระทาแล้วก็มาใส่ครกแล้วก็ทาน้ำมันแค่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 จ้ะเดี๋ยวเราเริ่มไปทำไข่ครกกันเลยจ้าไข่นกกระทาครกกัน ง่ายๆนิดเดียวเด็กๆทุกคนเคยเล่นอยู่แล้ว นะ รู้สึกว่ากูแก่ไปแล้วเนี่ย นี่เราก็จะเอาน้ำมันนะบ้านใครมีน้ำมันอะไรก็ใช้แต่กูมีน้ำมันมะพร้าวกูใส่น้ำมันมะพร้าวไง ทาลงไปครกเนี้ย เห็นไหม อันนี้ใช้เตาถ่านนะ ถ้าใช้เตาถ่านมันจะหอม ตัวไข่มันจะหอมถ้าใครอยากทำไข่เจียวก็ได้ก็ เอาไข่นกกระทาไปตีแล้วก็ไปเจียวเจียวเจียวเอาไปตีในถ้วยแล้วก็ ใส่เครื่องอย่างเงี้ยแล้วแต่ ขี้เกียจไงทำไข่ครกอย่างเดียวก็พอละอยากกิน วันก่อนไปดูที่ตลาดมาก็อยากกินก็เลยทำเองเห็นที่บ้านมี ใครจะใช้เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยที่ทำขนมครกแบบนี้ก็ได้หรือเป็นถ้าเป็นเตาดินเผาเนี่ยมันต้องแช่ไว้ก่อน แช่เหมือน แช่น้ำไว้ หนึ่งคืนแล้วถึงมาใช้อ่า นี่ เห็นไหม ทำเมนูย้อนวัยเด็ก นี่ทำงี้ ป๊า นี่เป็นไง น่ากินมาก ใครชอบให้ไข่แดงสุกก็กลับข้างใครไม่ชอบให้ไข่แดงเยิ้มๆอ่ะเหมือนเราทำไข่ดาวอ่ะ โอเค อันนี้เราใช้ไฟ เราใช้เตาถ่านไงมันก็จะมีกลิ่นหอมของถ่าน ถ้าใครใช้เตาแก๊สก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ มึงจะใช้อะไรก็เรื่องของมึงแต่กูจะใช้เตาถ่าน โอเค เนี่ยมั้งมันจะเริ่มสุกแล้ว พอเริ่มสุกแล้วเราทำการคะ โอ้ย โอ้ย ป๊าบ มันสวยอยู่ ใช้ได้ เนี่ยเด็กๆทำกินประจำ มันจะมีขายตอนหน้าโรงเรียนไง ที่ฟองละบาทอ่ะ โอเค เห็นไหมมันจะเริ่มสุกแล้ว ใครชอบไข่แดงสุก ก็ ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ใครชอบไข่แดงเยิ้ม ผมว่าไข่แดงเยิ้มๆอร่อยนะ อุ้ยนี่ไข่แดงแตกไข่แดงแตกไม่เป็นไร ฟอง กินกี่ฟองก็ใส่มันเข้าไป โอเค อย่ามาทำครัวแบบบ้านๆอยากทำอะไรก็ทำ นี่กูย้อนเมนูวัยเด็ก อ่ะ แล้ว มันจะเต็มแล้ว เราทำให้เต็มเต็มครกนี่เลย เต็มหลุมเต็มหลุม นะ แล้ว เราจะเริ่มทำการแคะมัน แล้วก็ กินง่ายๆเลยกินกับซอส ซอสนี่ไง ซอสเลยนะ ซอสแม็กกี้ ซอสแม็กกี้ แล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนะแจ่มเลย นี่เห็นไหม แค่มันอาจจะมีติดกระทะบ้างเล็กน้อย มันต้อง นี่นี่นี่หูสวยสวยสวย ไอ้เนี่ยหนึ่งใบมาแล้วหนึ่งใบมาแล้วเว้ย ดูว่าอันไหนมัน เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันกรอบแล้ว
ใครต้องการให้ไข่แดงสุกก็ได้ ก็ทิ้งไว้ ไข่แดงมันก็สุก แต่ผมว่าถ้าไข่แดงสุกมันจะไม่อร่อย มันต้องมีไข่แดงเยิ้มๆหน่อย รู้สึกว่าติดติด อ๋อไม่ติดไม่ติด โอเค เอาค่อยๆ อ่ะเป็นไง เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราก็แคะออก แคะทิ้ง เพราะว่าเราก็จะได้ใส่ใหม่ไปได้ เดี๋ยวขอตัวทาน้ำมันหน่อย แล้วก็เราจะได้ใส่ใหม่ไป โอเค ทาไป แล้วต่อใหม่ เป็นไง ทำไป มันแคะไป มันจะสนุกตอนนี้วัยเด็กนะ วัยเด็กทุกคนก็เคยเล่นแบบนี้ เขาเรียกว่าไข่นกกระทาครก นี่ถ้าอย่างนี้มันจะได้แล้ว เราก็แงะหน่อย เพราะว่าเราต้องการด้านล่างเกรียม แต่อย่าเกรียมมาก ถ้าเกรียมมากมันไหม้ นี่เพิ่งมาถ่ายคลิปนะ จะมืดอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
นะ เราก็ใส่น้ำมันลงไป ป้าใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่นั้น น้ำมันพืชก็ได้ไม่ต้องน้ำมันมะพร้าวแต่น้ำมันมะพร้าวมันจะหอม โอเค เนี่ย เป็นของเล่นสมัยวัยเด็ก จุ่มเข้าไป แล้วก็ทำการตอกไข่ลงไป เดี๋ยว ทอดอีกเซตหนึ่งเลิกละ อ่าแล้วไฟมันกำลังร้อน ได้ที่ อุ้ยอุ้ยเปลือกลงไปไม่เป็นไร กินเปลือกแล้วมีแคลเซียม แคลเซียม มาแล้วเนี่ยเนี่ยทอดเซตที่สองพอละ ทอดเยอะเปลืองไข่ เก็บไว้กินมันอื่นมั่ง อ่า นี่ ต้องแบบนี้ ปึ๊บ ว้าวโอ้โหเปลือกลงไป เอาเปลือกออกคนเราไม่กินเปลือกนะ อ่าพอดี ถ้าบ้านใครไม่มีไข่นกกระทาก็เป็นทำเหมือนไข่เจียวก็ได้ ใช้ไข่ไก่ไข่เป็ด อยากใช้ไข่อะไรมันก็ใช้ โอเค น่ากินมาก เดี๋ยวเราทอดเซตนี้เราเลิกแล้ว เพราะรู้สึกว่ามืดแล้วฮะ ทอดไข่กันมืด โอเค อุ้ยบางอันมันมีบุบบุบ มามานี่ ชิมกันให้จัดจะหน้ากล้องตรงนี้ อ่ามันมืดมันมืด เนี่ยเนี่ย ไข่แบบยิ้มเจี๊ยบเนี่ยโดโด โด เฮ้ยมันร้อนอยู่เปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน ร้อนมันร้อนนี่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 เอานี่นี่ ฮะ เมื่อกี้มันร้อนมันร้อนนี่ใกล้ใกล้ใกล้เลน อืม อืมอร่อยมาก เนี่ยดูความเกรียม ความเกรียมข้างใน โอ้ โห โอ้ อืมร้อนจริง อืม อีกสักอันเนาะ อืมตูดกูก็ร้อน มา จัดไป ชิ้นสุดท้ายคอมโบไป สอง อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งให้กูด้วย กดโลกหน้าโลกนู้นโลกต่อไปโลกทุกโลกกดแม่งให้หมดเขามีอะไรให้กดให้หมด นี่ แล้วอย่าลืม ฝากไปเนี่ย แฟนเพจบุญมีด้วยเผื่อใครจะซื้อของเนี่ย จัดไป ส่งเด้ง บ๊ายบาย